คือนะมองโลกกว้าง
กองทัพน้อยที่ 2 มอบความสุขในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง
2567แก่บุตรหลานกำลังพล
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
โดยพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพน้อยที่
จำได้ยังลูก
2 เป็นประธานในการจัดกิจกรรม
จำได้แล้วนะได้รับทราบแล้วก็
พร้อมด้วยคุณสุพางค์พรรณพาดกลางประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพน้อยที่ 2
ได้โปรดดลบันดาลพระประทานพร ให้ ที่ได้มาเป็นประธาน งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของกองทัพน้อยเราในวันนี้
ณลานเพลินกองทัพน้อยที่ 2 ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีบุตรหลานกำลังพลร่วมกิจกรรมจับฉลาก ร่วมสนุกตอบคำถามและเล่นเกมชิงของรางวัลมากมาย ซึ่งเด็กๆที่มาร่วมงานต่างร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยความสนุกสนานและแสดงความสามารถอย่างเต็มที่
ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่ๆทหารขอมอบความสุขผ่านกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆได้ enjoy กับการใช้ชีวิตในวัยเด็กและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมตามคำขวัญวันเด็กประจำปี 2567 คือมองโลกกว้าง
กดไลค์ครับ ครับผมครับขออนุญาตครับยิ้มครับ1 2 3 ครับ
คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย